ว้ย คนเพิ่งจะทำด้วยกันนี่ไม่มองว่าเฮ้ย อ่ะ ผมก็เพิ่งจะทำเอาจริงๆ ทำ TikTok ตอนมีนาเนี่ย แต่ผมรีวิวยัง ซี พี รีวิวปตทรีวิวอิตาเลียนไทยอ่ะ อ้าวมันแปลกไหมล่ะ ทาง เอ ไอ นี่โยนกันไกลให้ผมเลยอ่ะ จัดคลิปแต่ละวันเทนแต่ละวันอ่ะ แกชอบตอนไหนแกเอาไปตัดเอาเอง ตัดให้เราด้วยโยนกันไกลให้เราด้วยนะครับ นั่นน่ะ เปิดเวล ผู้ติดตามอย่าไปเอาเยอะเอาที่ไดอารี่รายวันนี่เห็นไหม กับช็อปเอเขาจัดกิจกรรมรายวันเนี่ยไลฟ์สดรายวันเนี่ยแล้วก็ เก้าสิบเก้าไดอารี่เนี่ย นะครับ การลงทุนครั้งแรกเล่นลงทุนตามเกม challenge ที่เขาให้มา คุณชอบใจใครคุณเตรียมไว้เลยสามสิบเหรียญถ้าคุณแลกตังค์เป็นแล้วนะ ไอชิบาระ